สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ New Wave คลื่นข่าวของคนทันสมัยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ตรีก็จะมาสรุปข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ว่าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตรีมีข่าวอะไรมาอัปเดตค่ะ
บอกเลยนะว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นสวัสดีครับ
ห้างเซ็นทรัลจัดงานเซ็นทรัลซาริโอแฟร์ 2013 เปิดัตัว
สวัสดีคร บ
2 ดาราชื่อดังกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และมาร์ชจุฑาวุฒิแฟนพันธุ์แท้ซาริโอโชว์คอลเลกชันสะสมพร้อมชวนช็อป
ต้องบอกเลยนะว่าทั้งสองคนนี้เป็นสาวกตัวจริงของซาริโอเลย พูดถึงมาร์ชก่อนดีกว่าครับมาร์ชครับผม ชอบมาก
แล้วลุ้นรับฟรีแพ็กเกจทัวร์กรุงเทพไทเปฟุกุโอกะ ทริปพิเศษเลยนะคะ บินด้วยเครื่อง Hello Kitty ท่ามกลางสาวกซาริโอร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ร่วมพูดคุยถึงความหลงใหลที่มีต่อผลิตภัณฑ์ซาริโอมาอย่างยาวนาน พร้อมกันนี้นะคะ
นี่นะครับ
ยังได้นำคอลเลกชันสะสมสุดรักสุดหวง
สิทธิพิเศษนะฮะที่ทางเซ็นทรัลเราจัดให้ท่านรู้จักกันไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะครับใครที่เป็นสาวกซาริโอนะชอบคิตตี้
มาโชว์ให้บรรดาแฟนคลับของทั้งสองที่ยกขบวนมาให้กำลังใจชนิดติดขอบเวทีกันเลยค่ะ
มาได้ครับในงาน
บริษัทอัศวทรัพย์จำกัด ร่วมทุนโดยชาคิดแย้มนาม วุ้นเส้นวิริธิภาภักดีประสงค์ คุณชวันนัทก้องภพนราวิทย์และคุณชัชนพร อัศวเดชจรัสชัย จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ราวีซอง บนเวทีเปิดตัวได้อย่างสวยงาม โดยวุ้นเส้นและชาคิด โชว์ความหวานพิสูจน์ความหอมของครีม ที่หัวไหล่ของภรรยาสาว จากนั้นเปิดตัวผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักของผู้ร่วมงาน และปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพหมู่กับเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจค่ะ ได้เริ่มทำพิธีบวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครรีเมคสุดเข้มข้น ล่าสุดของค่ายเมเกอร์วายโดยผู้จัดจ๋ายศินีณนคร ที่ได้นางเอกสาวสุดฮอตชมพู่อารยา มาประชันบทบาทกับ 3 พระเอกหนุ่ม ปอณัฐวุฒิสกิดใจ ชาคิดแย้มนาม และอาเล็กธีรเดชร่วมด้วยนางเอกสาวสุดสวย มิวนิษฐาสำหรับละครทรายสีเพลิง เป็นเรื่องราวของทราย สาวสวยสุดมั่นผู้เพียบพร้อมและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน แล้วโอกาสการแก้แค้นของครอบครัวของเธอก็ได้มาถึง เมื่อทรายเจอกับพัชระ คู่มั่นของลูกศร น้องสาวต่างมารดาของเธอเองทรายจึงหลอกล่อให้พัชระลุ่มหลงเธอ และถอนมั่นกับลูกศร งานนี้การแก้แค้นของทรายจะสำเร็จหรือไม่ และเรื่องราวของเธอจะลงเอยอย่างไร ต้องคอยติดตามชมในละครเรื่องทรายสีเพลิงเร็วๆนี้นะคะ ทางช่อง 3 ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับโปรโมชั่นดีๆที่ Air Asia สายการบินราคาประหยัดที่ให้บริการบินตรงสู่จีนมากที่สุดจัดงานจีนใครๆก็ไปได้เที่ยวง่ายบินสบายกับ Air Asia ชวนเที่ยวจีนด้วยตนเองปลายปีนี้สู่ 10 เส้นทางใน 8 เมืองยอดนิยมฮ่องกง มาเก๊า กวางโจว เซินเจิ้น ซีอาน อู่ฮั่น ฉงชิง และคุนหมิง โปรโมชั่นสุดคุ้มเริ่มต้นที่ 1,790 บาทต่อเที่ยว พร้อมช็อปแพ็กเกจโรงแรมกับ Air Asia Go ลดสูงสุดถึง 70% ซึ่งงานนี้นะคะก็ได้หนุ่มฮอตขวัญใจสาวจีน นั่นก็คือพี่ป้องณวัฒน์และสาวพลอยรัตนรัตน์มาร่วมงาน แถมยังมีผู้ชมที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ส่วนใครที่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ คอยติดตามข่าวสารกิจกรรมของ Air Asia ได้ตลอด เห็นบอกว่ายังมีโปรโมชั่นดีๆเหลืออีกเพียบเลยค่ะ พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ